โรงเรียนบ้านทำนบพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 มีการจัดการเรียนการสอนดนตรีไทย ที่มุ่งให้นักเรียนสามารถปฏิบัติดนตรีไทยได้ ทั้งในรายวิชาพื้นฐาน และรายวิชาเลือกชุมนุม แบ่งออกเป็น 3 ช่วงชั้นคือ ช่วงชั้นที่ 1 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ช่วงชั้นที่ 2 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 และช่วงชั้นที่ 3 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ช่วงชั้นที่ 1 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 เริ่มเรียนรู้และฝึกปฏิบัติเครื่องดนตรีไทยเบื้องต้น สามารถเล่นระนาดเอก หรือระนาดทุ้ม เพลงหนูมาลี เพลงแมงมุม เพลงไก่ เพลงช้าง เพลงเมาคีล่าสัตว์ และเครื่องดนตรีประกอบจังหวะได้ เช่น ฉิ่ง กรับ ฉาบ ช่วงชั้นที่ 2 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เรียนรู้และฝึกปฏิบัติเครื่องดนตรีไทยในวงปี่พาทย์ สามารถบรรเลงวงปี่พาทย์ได้ เช่น เพลงช้าง เพลงลอยกระทง เพลงยวนเคล้า เพลงคางคกปากสะ เพลงค้างคาวกินกล้วย เพลงพม่ากลองยาว เพลงช้าเพลงเร็ว และสามารถเล่นเครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะหน้าทับได้ คือกลองยาว ตะโพน กลองทัด กลองแขก โทนรำมนา ช่วงชั้นที่ 3 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เรียนรู้และฝึกปฏิบัติเครื่องดนตรีไทยในวงปี่พาทย์ สามารถบรรเลงวงปี่พาทย์ได้ เช่น ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก ขิม ขลุ่ย เพลงช้าเพลงเร็ว เพลงมหาฤกษ์มหาชัย เพลงสาธุการ เพลงเหาะ เพลงกลม เพลงชำนาญ และสามารถเล่นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะหน้าทับได้ คือ กลองยาว ตะโพน กลองทัด กลองแขก โทนรำมนา โรงเรียนบ้านทำนบพัฒนา มีความพร้อมของสถานที่และเครื่องดนตรีไทย ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงาน ชุมชน ผู้ปกครอง จัดหาเครื่องดนตรีไทย จนมีจำนวนเพียงพอสำหรับการจัดการเรียนการสอน มีการจัดโครงการพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีและนาฏศิลป์ประจำทุกปีการศึกษา โดยมีเครือข่ายวิทยากรจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา ปราชญ์ชาวบ้าน บุคคลภายนอกที่มีความรู้ มาให้ความรู้ทางด้านดนตรีไทย และดนตรีพื้นบ้านให้กับนักเรียน ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนดนตรีไทย จากผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหอย ชุมชน ผู้ปกครองเป็นอย่างดียิ่ง ได้รับโอกาสนำนักเรียนไปบรรเลงดนตรีไทย ในงานและกิจกรรมต่างๆของชุมชนอยู่เสมอ ครูผู้ฝึกสอน นายพัชรพลเดือนสันเทีย นายวีรพงษ์เหมือนสิงห์ และคณะครูทุกท่านในโรงเรียน ได้ให้การสนับสนุน มุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอนด้านดนตรีไทย และวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้กับนักเรียนตามนโยบายจุดเน้นของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวคล้องวงใหญ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวคล้องวงใหญ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวระนาดทุ้ม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 ที่จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนบ้านทำนบพัฒนา ได้มีการเผยแพร่ผลงานด้านดนตรีไทยของนักเรียน ลงในสื่อออนไลน์ เพจ Facebook ประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนทุกกิจกรรม ขอขอบคุณ กลุ่มส่งเสริมเครือข่ายสถานศึกษา และองค์กรเอกชน กองกิจการเครือข่ายทางวัฒนธรรม กรมส่งเสริมวัฒนธรรม เรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะสืบสานดนตรีไทย รักษาวัฒนธรรมไทย เพื่อให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยตลอดไป